วันนี้เราจะพาไปอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรกันครับ เรามาตรงที่จุดแรงโน้มถ่วงกันเลย ตรงนี้คือจุดจำลองแรงโน้มถ่วงของโลก จากนั้นเรามาดูรังสีต่างๆกันครับ อันดับแรกรังสีแกมมาเลยครับ จะเป็นแบบนี้ครับ และรังสี X ครับ ว้าว รังสีอัลตราไวโอเลตด้วยครับ แสงที่ตาเราจะมองเห็นเป็นแบบนี้ครับ จอคือรังสีอินฟราเรดครับ ต่อด้วยพระอาทิตย์และโลกหมุนรอบอาทิตย์ ถ้าโลกหมุนไปเรื่อยๆ จะมีแสงและเงาครับ ตรงนี้คือจำลองหลุมดำครับ ถ้าเอาเหรียญหยอดลงไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือภาพจำลองหลุมดำ ตามมาเลยครับ มาดูตรงนี้สวยมากเลยครับ มันเป็นห้องกระจกเล็กๆครับ แต่ดูเหมือนใหญ่มาก ตรงนี้คือสุริยุปราคา มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ อะไร และพระอาทิตย์ทรงกลดครับ ตรงนี้คือการรวมสีของแสงครับ เอาสีของแสงมารวมกันครับ จะกลายเป็นสีอื่นครับ ตรงนี้คือจุดจำลองแสงเงาครับ
พอแล้ว พอแล้ว ใช่ใช่ เฮ้ย ดูป๊าทำอะไรเนี่ยลูก ดูป๊าทำอะไร อธิบายลูกฟังสิแฮะ
นี่คือแกนกลางของโลกครับ
แม่จะเล่าให้ฟัง
มาส่องโลกเรากันดีกว่าครับ นี่คือชั้นหินและดินครับ
หุ่นยนต์ที่อยู่ในนอกอวกาศนะ
ก็หุ่นยนต์อวกาศก็ตัวนี้เลยอีกตัวก็มี
ยานเขาเรียกว่ายาน ข้างหลังหนูน่ะ ป้าลอยไวกว่า
นี่คืออวกาศครับ ต่อด้วยดาวกาเล็กซี่ของเราครับ
นี่ไงโลกของเรา นี่เห็นไหมดาวต่างๆดาวเสาร์ดาวพฤหัสโลก ดวงอาทิตย์หนูหาดวงอาทิตย์เจอเปล่า เอ๊ะ
ผีเสื้อเขาเอามาสตาร์ฟไว้สตาร์ฟ เรามาดูแสงสีกลางคืนกันเลยครับ
เหมือนสกายอยู่ในป่าเลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะป่ากลางคืนอ่ะ
ตรงนี้คือแสงและเงาของพระอาทิตย์ครับ
หนูมา
และมีโครงกระดูกให้เราดูด้วย
หล่นทั้งอันเลยนะหล่นทั้งอันเลยนะ
ครับ จากนั้นเรามาที่จุดกิจกรรม มีให้เราเล่นพัฒนาสมองเยอะแยะเลยครับ
ลิ้นหัวใจเยี่ยมแน่แม่หนู
ตรงนี้ก็จะเป็นร่างกายของคนครับ
เห็นกระดูกมันเห็นกระดูกมันหมดเลย
มีคำถามให้เราตอบเยอะแยะเลยครับ
หมดเวลา
ตรงนี้คือจุดไฟป่าครับ และเราก็มาเล่นเกม เอาที่ตั้งไปตั้งให้ถูกจุด ทำผิดไปถูกไปครับ แต่สกายทำถูกเกือบหมดเลยครับ
ไฟป่าไฟป่าติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโอ้โห จากนั้นอะไรต่อให้ป้าอ่านให้ป้าอ่าน
ป้าช่วยเลี้ยงให้สวยงามครับ
น้ำปลาเรียบร้อย เรียบร้อยจากนั้นเดินมาข้างๆสิ
และสุดท้ายสกายก็ทำสำเร็จครับ
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะทำไม เปิดเลย
ตรงนี้คือภูเขาไฟระเบิดครับ
ไม่มีแรงไม่มีแรง ให้ลูกหน่อย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นเอาขึ้น ตุ่ม ตุ่มเบาจัง
สกายยกไม่ไหว
โอ้โหภูเขาไฟระเบิดอย่างแรง
ป๊าก็เลยมาช่วยยก ภูเขาไฟระเบิดตุ้มเลย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงแสดงท้องฟ้าจำลองครับ จากนี้เขาไม่ให้ถ่ายแล้วครับ บ๊ายบาย
ขอแนะนำข้อปฏิบัติในการเข้าชมท้องฟ้าจำลองกันก่อนถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไป